เครือข่ายที่เก้า โอกาสที่แปด โอกาสในการพัฒนาทักษะผู้นำของคุณ โอกาสในการพัฒนาทักษะผู้นำของคุณ ผมยังจำได้ดีสมัยที่ผมเป็นเด็ก เฝ้ามองพ่อจวนของผมยืนพูดอยู่บนเวทีด้วยความมั่นใจและจริงใจเพื่อกล่าวต้อนรับบรรดาคุณครูที่เพิ่งได้รับการบรรจุเข้ามาอยู่ เขตการศึกษาของท่านในแต่ละปีผมมีความรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เห็นว่าคุณครูทุกคนที่อยู่ใน ห้องนั่งฟังอย่างตั้งใจและหลายครั้งเช่นกันผมก็ได้มีโอกาสเฝ้าดูพ่อรวยของผมยืนพูดอยู่บนเวทีกับลูกจ้างนับร้อยในงานเลี้ยงสังสรรค์ของบริษัทของท่าน นอกจากนี้ผมก็ยังเคยมีโอกาสนั่งอยู่ หลังห้องประชุมในขณะที่พ่อรวยของผมกำลังกล่าวคำปราศรัยเกี่ยวกับอดีตปัจจุบัน และอนาคตของธุรกิจของท่านต่อคณะกรรมการบริหารและบรรดาพวก ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทของท่าน ด้วยวัยที่ยังเด็กอยู่นั้น ผมได้ตระหนัก แล้วว่าความสามารถในการพูดของคนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่เพียงแต่การพูดเท่านั้นยังหมายรวมไปถึงความสามารถในการชักนำและปลุกเร้าอีกด้วย หลังจากที่ได้ศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายหลายๆธุรกิจแล้ว ผมก็ได้พบว่าทักษะที่สำคัญที่สุดที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมา ในตัวคนก็คือการเป็นผู้นำ ซึ่งพวกเราทุกคนมีทักษะที่ว่านี้อยู่ แต่น้อยคนนักที่ได้ทุ่มเทเวลาให้กับการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะนี้ขึ้นมา กล่าวคือมีคนอยู่ไม่กี่คนที่ตั้งใจพัฒนาทักษะนี้ขึ้นมาจริงๆ อย่างที่พ่อรวยของผมเคยพูดว่า มีคนพูดมากมายแต่มีน้อยคนที่ฟัง และพ่อรวยก็ยังพูดอีกว่า เงินมักจะไหลไปสู่ผู้นำ ถ้าคุณต้องการเงินมาก คุณก็จะต้องพัฒนาความเป็นผู้นำใหม่ ให้มากขึ้น